เฮ้ยเหี้ยป้าป้าให้กำลังใจจัดเลยว่ะ
ป้าเวทเวทมึงจะมีลูกแล้วเหรอ เวทมันชอบแบบเนี้ย
ไอ้เหี้ยมันใช้คาถานินจาไม่เป็นมันไม่มีพรสวรรค์หรอก
เฮ้ย
บอลตะแบกใช้กระบวนท่าได้
เฮ้ยดูมันเอาอีกแล้ว
เอาเลยมึงเลือกครูฝึกคนใหม่เลย มึงไปหาอาจารย์ไกลอ่ะ อาจารย์ไกลอ่ะ
เออ
มึงไปหาอาจารย์ไกล
เวทจะไม่มีพรสวรรค์นี่อาจจะได้เคล็ดวิชาจากอาจารย์ไก่นะ
อาจารย์ไก่ ต้องให้พัดว่าอาจารย์ไก่อะ
เดี๋ยวโดนถอดงอกกันดิพี่
ดูการ์ตูนเรื่องอะไรบ้างนี่เองดูป่ะดูการ์ตูนบ้างป่ะ
ผม
อ่าไม่ใช่
ดูแค่อะไรดาบพิฆาตอสูรปราสาทไร้ขอบเขต
ดูในโรงอะนะ
ไม่ได้ดูทั้งเรื่องนะเป็นภาคนะ
ดูแค่ภาคนั้นเหรอแล้วภาคแรก
ดูในโรงพี่ในโรง
แล้วภาคแรกได้ดู
แล้วภาคอื่นอ่ะ
ภาคอื่นไม่ได้ดูดูแค่ภาคเดียว
โอ้โห
อายุสิบสองไม่ค่อยดูเลยเหรอ
อ่าการ์ตูนใหม่ๆเลยก้านกล้วยเคยดูไหมก้านกล้วย
โอ้ผมเคย
ไม่ใหม่นะ
เปิดใน YouTube นี่ดูได้เลย
ใช่เหรอเคยดู
แฟนก้านกล้วยชื่ออะไรแฟนก้านกล้วยชื่ออะไร
ชบาแก้ว
อืม
มันรู้นะ
แล้วพ่อพ่อพ่อก้านกล้วยชื่ออะไร
คืออะไรวะจำไม่ได้ไม่
กูยังไม่รู้เลยเชื่อไหมกูยังไม่รู้เลย
ภูผาภูผา ดูไม่
ภูผาช้างใช่ไหมพี่
เอ้าก้านกล้วยเป็นอะไร
เป็นช้าง
เอามาไอ้รับ
ผมต้องรออยู่แลนใช่ไหม
ไปเล่นท่อรอก็ได้ถ้าจะเล่นอะ
ผมไม่มีรถไปแล้ว
รถเหรอเอ้ยอย่าขโมยนะ
ผมรออยู่นี่ก็ได้
พี่แบงค์พี่แบงค์เอารถให้มันหน่อยดิ
รถอะไรอ่ะ
รถนั่งสองอะ
เราเอาผ่านเนี่ยจอดอยู่
อ๋อเอาไปใช้อะ
ไม่ไหนพี่
เอาไม่เห็นมีขอบคุณขอบอะไรเลย
ขอบคุณครับพี่
โอเคครับน้อง
เลยอ่ะอาสไลด์เนี่ย
ข้าไม่เล่นกิจกรรมเลยเว้ยพักนี้
เฮ้ย
อะไรครับพี่
ไม่ได้จบเรา
ไม่เล่นกิจกรรมเลยพักนี้
airdrop airdrop
เหี้ยอะไรเยอะไป
เล่นเล่นเขาอยู่
กูจะแตกอะเซิร์ฟจะแตกอะ
แต่
ไปเลยพี่
ฮัลโหลเจ๊ผมขายรถให้หน่อยดิพาพารามิล่า ไม่รู้อ่ะเอาราคา
มากเลยนะ
มีคนทักมาไหนอ่ะ
ลอยลอยกระทง
ห้าห้าไป
คนมันบอกสติ๊กไม่ไปแก้ดีจีวะ
มีคนมาโจนเลย
ขายอะไรนะครับมันถามว่าขายอะไรลืมแล้วว่ามันทักว่าอะไร
ไม่พอกันนะไหวอยู่
เฮ้ยมันเล่นปืนปะวะ
ว่าว่า
พี่แบงค์พี่แบงค์โอดโอย
บอกว่าอยากก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรวะตะแบงค์โอนอะไรเนี่ย
อะไรแบงค์โอนอะไรเนี่ยแบงค์
เฮียไปกินตีน้อยกับสาวยังไปกินได้เลย
พี่บอกไม่มีตังค์กินข้าวแล้วเนี่ยพี่ออส
ไม่มึงรู้ป่าวว่า ตอนแรกสิบสี่คนใช่ป่ะเพิ่มมาสองคนคือไอ้แฟรงค์กับไอ้กล้วยแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีเลย
ได้กี่ท่อแล้ว
นมไหม
เดียวพี่
ไอ้แฟรงค์ไอ้กล้วยนมเออแบงค์
วันนี้เดี๋ยวเอาสัก
ไปแล้ว
ห้าสิบท่อก็ได้ได้ห้าสิบท่อแล้วบอกพี่
คนไปเพิ่มจากเมืองต้องคนแล้วก็ดีเลย
โดนโดนไม่ไหวแล้วพี่ผม
เฮ้ยพูดพูดว่าไงนะ
ไม่ได้ปรับอ่ะ
ผมน่าจะไม่ไหวแล้วพี่
ไม่ได้ห้ามพูดคำเนี้ยห้ามพูดนะ ไม่ไหวอะถ้าพูดอีกก็เดี๋ยวรู้กันเลย
ได้
ห้ามพูดว่าไม่ไหวอะ
จ่ายอยู่แล้วสองวันนั้นแหละไอ้หนุ่มจะไปหลอกว่าไม่มีตังค์กับพี่เป๊ปพี่บอกกูเช็คบัญชีมึงนะ จะหลอกพี่เป๊ป
มันจ่ายปะ
จ่ายดิจ่ายก็โดนปรับไป
เออจริงนะคนดู คนดูเนี่ยโอ้โหผมไปออกข่าวทำไงเนี่ย มันไม่เอาเรียนอย่างเงี้ย แม่เขาไปหาเนี่ยโอ้ยไม่เอาแล้วดีกว่าว่ะผมไม่อยากอันนี้ละไม่เอาละเดี๋ยวโยนให้คนอื่นเอา เดี๋ยวพามันเสียผู้เสียคนอะผมไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเพิ่งคิดได้
เล่นปืนเปล่าวะไม่เล่นหรอกมั้งไม่เล่น
ไม่น่านะ ไม่ซื้อ
ทุกคนครับเริ่มแล้วครับ
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนหายห้าเพื่อนหายห้า ชุบหนึ่งชุบอยู่หนึ่ง ชุบหนึ่งเดี๋ยวสี่
โอ้ยลงเต็มหัวเลยไม่แตก
เอ้ยมามาช่วยตรงเนียวหน่อยศพเยอะมาก เปิดเนียวลำไปเนียวเกิด
ตื่นมานี่
ฮัลโหลพี่วินอยู่ในวอลป่าวะพี่ พี่วิน
ให้เล่นแล้วทำไมเล่นแค่นั้น
พี่วินผมขอโทษพี่ชายผมขอโทษพี่
ตีไม่แตกไอ้สัส
พี่วินผมขอโทษ
เหี้ยจัด
เต็มปะ
เต็ม
โนเวไปแล้วเนี่ย
วิ่ง
ฮะไปแล้วเหรอ
คาโก้อีกแล้ว
ขับให้ขับให้มา
ต้องแก้ขาโก้
ส่งแล้วมากไปละ
ฮะ
ส่งแล้วมากจะไปแล้ว
เนี่ย แลนด์มาร์กเลยนะ
กำลังไปแลนเรา
ก็เดินไปบอกในห้องดิ
เขาจะบอกรักแฟนป่ะเนี่ย
ฮะพี่พี่พูดอะไรเนี่ยพี่
เลยเดี๋ยวไปรับโซลิที่แลน
ฮะ
พี่พูดอะไรเนี่ย
แกงเขามา
อ๋อ
เมื่อกี้เขาไปหวานกันอยู่
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
แม่มาเหรอครับมามามา
ไหนเขาคือมีพี่ปื๊ดเหรอ
อ้าวพ่อวิน ก็ต้องมีแม่คนเดียว
ที่ผมอยากมียศประดับเอ้ยประดับไหล่แล้วว่ะ
อุ้ยอยากเป็นทหารเหรอ
เออจะได้ประดับแบบนามสกุลละ
อืมอ่าอย่างแรกคือไปกวาดใบไม้
ใช่ก็ค่อยไต่เต้าไม่เป็นไร
เอาน้ำแบบเอาน้ำแบบ
เดี๋ยวก็
นอนเถอะ ไม่เอาไต่เต้าจนแก่เลยป่าวะพี่
ตกรถหรือเปล่าวะ
อะไรพี่ตกเหรอ
แล้วแต่
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
ก็ถ้าเองมีครอบครัวเป็นเส้นสายก็ขึ้นไว้
ไม่มีเลยไม่มีเลยเหมือนแบบครอบครัวปกติเลยไม่มีอะไรเลย
แล้วก็แล้วก็ต้องสอบเอา
ไม่มีแบบคนเป็นข้าราชการ
เองก็ต้องสอบตามขั้น
แล้วผมเป็นนาวิกผมจะได้ไปบูไหม
เอง โอ้โห ทำไม่ใช่ที่ไทยอ่ะต้องไปที่อื่น
อ่ะพี่ยังไงเนี่ย
แต่มึงวามนอน
เฮ้ยโอ้โห ว่าขึ้นไม่
ผมก็เห็นแมปดินน้ำมันแล้วเนี่ย
นะปกติมาก
ผิดปะ
ปกติ รีบรีบ
ผมดินน้ำมันละ
แทงกู
ท่าน
แทงหน่อย
แรงด้วยพี่
โอ้ย
เอ้าหาย อยู่ในมือปะ <laughs> โหไม่ได้
มาละ
น่าจะเป็นที่เน็ตแล้วมันปะ
อันนี้คืออยู่ในมือนะยังอยู่ยังจะได้ไม่ปล่อย
ไม่อยู่นะไฟอยู่ตรงนั้นอะอยู่ท้ายรถอะไฟก็ออร่ามันอะ
มันเป็นไรอ่ะ
แล้วร่วงอ่ะ
ชุบเลยชุบเลย
วิ่งออกไปได้ปะ
เออวิ่งออกมาจากแลนด์มาร์ค
ไปคอมครับเก้าพันแปดครับการ์ดจอ สี่ศูนย์เก้าศูนย์
ปัด
ว่า
อยู่ข้างหน้าน่ะวิ่งไปข้างหน้าน่ะขวา เฮ้ย
ตรงไหนวะ
หลังทางแลนกลาง ทางไอ้กระดาษกลางอะ
ไหนวะอยู่ไหนกันละ
มา
เทิร์นเล็บเทิร์นเล็บกระดาษกลางไม่ใช่แลนด์มาร์คข้างหลัง
หลังหลังหลัง
ชนเล็บ แอร์แวร์ดินน้ำมัน
ตรงยาวตรงยาว
กลางตัดกลาง
โอเค
เยี่ยม พูดเยอะไม่ได้หรอ
ใครผมเหรอ
ทั้งคู่อะ
ไม่ได้ปรับหลอดหรือปรับหลอด
หลอดปรับได้เลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงหรือขี้เกียจเปิด
ไม่นั้น
พี่
ไอ
พี่เล่นภาคสวยวะพี่เน็ต
ไม่นะ
อะไรพี่
พูดกันไหน
มันน่าโดนแล้ว
มันโดนสั่งปิดแล้วป่ะเนี่ย
อ้าวเหรอ
อืม
เอาหลับ
แต่แม่สิบสองนี่ก็พี่จะให้มันแบบมันเล่น จี ที เอ จริงเหรอวะ
อืมฝึกงานอยู่
เฮ้ยแต่กูจำได้นะว่าตอนกูอายุสิบสองกูนอนดึกแล้วนะ
ทำไมนะ
ไอ้นอนดึกอะนอนดึกแต่ดูเกมแม่งว่ะ
เล่นเล่นเล่นฮอนแล้ว
เฮ้ยเหมือนกันเลยผมก็เล่นฮอนตอนนั้นอะ
บอร์ด เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ Elite ครับ Wi-Fi เจ็ดอะ ออรัสอะ
เอ้ยนี่จืดไปพี่ เอ้ย
<laughs> จืดจืดลูกเตี่ย
เอ้ยเออใช่
<laughs> ใช่เหรอวะ
ใช่เนี่ยจืด
กลับมาแล้ว
เขาพูดไม่ได้เหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวลูกกลับมาแล้ว
มาจากไหนอ่ะ
เอาแล้วไปไหนมาเนี่ยเอ็งไปไหนมาเนี่ย
นอนเดี๋ยวผมวูบอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ได้เหรอ
คือไม่ได้พี่ออย ขับให้ขับให้หรือพี่จะขับ
ตรงกลาง
จะได้พิมพ์ดิ
อาจจะยังครับพี่มาวินเดี๋ยวไว้ก่อนนะพี่
เฮ้ยไอ้
ตกรถตกรถทำไมมันรถมันวับวับลงวะ
เห็นพี่ซ้อนกับผมเว้ย
เปิดปิงเว้ย
ใช่ผมตัวซ้อนกับพี่พี่เนิร์ดเมื่อกี้
เปิดปิงเล่นหน่อย
เออเมื่อกี้ผมเห็นตัวผมซ้อนกับพี่ จะหายแล้วเปล่า
ทีมจอเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ตีม หนักขวาอยู่อะไรจะตีม
เอาแมวไปอวดคนอื่นอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวพี่พูดได้นะ
มีสิทธิ์นะ แม่ วันพ่อเปล่าแฟนเขามาดูเพจบ้าง
โอ้ยเชี่ยอะไรของพี่เนี่ยเฮ้ย
ครับยังไม่ทันเริ่มโอหักแล้ว
ก็จะเลี้ยงแมวแบบพ่อแม่ลูกก็ได้นะวะ
อะไรอะไรไม่มีหรอครับ
แม่เขาตัวเมียตัวผู้
อะไรเขาก็ดูสดใสเขาดู
เอ้ยไม่ไปรับไอ้นี่หรอ
แล้วเขาตอบเองเขาตอบเองทุกวันไหม
ตอบทุกวัน ผมไปรอตอบเขาเป็นชั่วโมงอะเพราะผมตอบเสร็จแล้วผมชอบปิดเฟซแล้วผมชอบไปดูหนัง
ไม่ชวนดูหนังดิ
อะไรแล้วตัวสั่งไม่ login เฟซหรอ
เออไม่ login
ชวนดูหนังดิ
อะไรนะ
แล้วทำไมเป็นเราเรียน
งั้นก็มีไม่ได้นะแฟนถ้าถ้าไม่ login อย่างเงี้ย
เออ
ถ้าใจถ้าใจอินดี้ก็ไม่เปิดรับแฟนก็ไม่มีหรอก
เออ
อะไรใครอินดี้ผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วเฟส
เอาก็รู้
เดี๋ยวมันนอนไม่หลับเนาะคุยเพลินนะเดี๋ยวเสียเวลา
คาโก้เอาเรื่องอย่างหนึ่ง
คาโก้หรืองานร้าน
แดงไปนะ
โก้
แรงงาน
โอ้โห
คาโก้
ไปให้มึงไป
คาโก้
ประสานงานกันวะ ชนกันวะ ไปคาโก้ เก็บได้
ไอ้เหี้ยถ้าแพ้รอบนี้นะขอไอ้นี่ดีกว่าขอไปนอนดีกว่า
ปรึกษาไอ้โน
เป้าหมายชัดเจนด้วย อะไรนะปรึกษาใคร
ไอโนเวอะ
โอ้มันยังเด็กเนาะ
จะสาวมันเยอะ
ว่ามันเคยมี
โดนโดนโดนสาวบอกเลิกน้องแบบ
ไอ้ ไอ้ไอโนเวมึงเคยมีแฟนยังไอโนเว
ผมอะเคยพี่เคย
ไอ้บัสยังไม่เคยเลย
ใช่เหรอ
ก็ต้องมีบ้าง
นั่น
แล้วเรื่องระบำยัง
พี่พี่
ไม่ตอบว่าไม่ตอบว่ามันก็ต้องบ้าง
อะไรนะมันบอก
แอคเว้ยเยี่ยมันแอค
มันไม่เข้าใจมันไม่เข้าใจ
เองเคยไอ้นี่ยังเคยจุ่มไว้ยัง
ไม่ ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้
เองเคยจับมือเขาหรือยัง
มันก็มีอยู่ไม่มีอยู่
โอ้ยไอ้วันไม่มีนะ
มีไหมถ้าไม่มี
เรื่องใคร ทำถูกแล้ว
แล้วเราเองเลิกแล้วเหรอ
ก็พี่ใช่
ทำไมอ่ะทำไมเลิกอ่ะ
เองเป็นแบดบอยเหรอ
เพราะอยู่คนละห้องห้องเรียนกันเหรอ
เจอกันที่ห้องเดียวกัน
อุ้ย
เลิกเองเลิกเพราะอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยไม่โคตร feel แอบชอบเพื่อนอะ
พัดมีไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะผมเป็นพวกนักเลงในห้องอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยแบบนี้
นักเลงหัวหมา
ชอบท้าผู้หญิงรัดคออ่ะ
ตัวเก่าอะเนาะมีตัวมีเรื่องกับผู้หญิงอะนะ
ใช่ก็ได้ตัวโดนทุบหลังนางเออเออเออแต่ไม่ต่อยผู้หญิงนะ
แล้วเราจะเล่นห้าคนจริงเหรอ
เออ ดูดิคนเต็มกันที่ไหนล่ะ
เขาไม่ได้เงินมาเหรอ
เหี้ยไม่แพ้หรอก โปโจอ่ะเหมือนที่ถามโปโจอ่ะว่าว่าว่าจะแพ้ไหม
ชนะอยู่แล้ว
ไม่ได้ขึ้นหัว
ก็ยืนดูนะ
โอ้พี่
อืม
ไอ้เชี่ยแม่งมีแฟนแต่เด็กอยู่มันกล้าจีบสาวเลยเหรอวะ
เจอสีครีมเนี่ย ข้างหลังเนี่ยสีครีมเนี่ยมัน
ต่างแต่พบกันวันนั้น
ต่อ
อันนี้คนเล่นน้อยเลยเว้ยคนมันไปเล่นไอ้ในร้านหมดละ
ได้ไงนะมันหรอ
ไม่ยืนรออีกแล้ว
โอ้
เราชิงเลยวะ
ฮัลโหลพี่เวทถ้าอีกสิบปีพี่มีลูกผมขอเป็นพ่อบุญธรรมได้ป่ะพี่
หึ
ได้ป่ะพี่
ไม่ได้เลย
เอา
อะไรพ่อบุญธรรมก็คือเลี้ยงไอ้นี่ ไม่ได้แบบ
ไม่ได้
เรียกว่าอะไรไม่เขาเรียกว่าอะไรวะเวลาแบบที่ถ้าเอาเอาชื่อคนในนี่ไปตั้งแล้วจะกลายเป็นพ่อบุญธรรม อยากเป็นเหมือนไอเซียนลามกอะ
ตายเหรอ
อาได้ไหมเป็นอาได้ไหม
ไม่ใช่
กันนารุโตะนะ
แบบเออเขาเรียกงั้นนะเขาเรียกว่า
กิระยะกันนารุโตะเงี้ยนะ
ใช่ใช่ เวลาพี่ไม่ว่างเดี๋ยวผมดูแลลูกพี่เอง
นี่อาจจะกลับกันอาจจะเหมือนโอโรจิมาซุกับซาสึเกะวะ
อะ ใช่เหรอครับแบบนั้นอะ
ไอ้ยี่ยิ้มเลยเหรอ
อะไรอันนั้นมันมีแผนการในเอโร เออไม่ใช่พ่อบุญเอ้ยไม่ใช่พ่อบุญธรรมผู้ผิดพ่อทูลหัวเออ เอฟ ซี แก้ครับ
ไอ้แหลมมึงไม่ชุบเพื่อนเลยเว้ยโอ้โห
อ่ะเขาเริ่มละ
ตัดไม่ได้ใช้นะ
ผมกลับมาแล้ว
เริ่มแล้วเหรอวะ
พี่น้ำผมยังไม่ได้อาบเลยนะนี่
อุ้ย
โอ้โหกลิ่นอะไรเนี่ย
เอ้ยผมไม่ได้เหม็นขนาดนั้นผมฉีดน้ำหอม
นั้น
ยังไม่ได้อาบเลยเหรอแต่แต่กลับมา
เอออย่าขัดขวางทางเดิน
ฮะ
อะไรนะพี่
เดี๋ยวนี้ปืนมันใหญ่
อาบน้ำยังตั้งแต่กลับมาจากโรงเรียนเนี่ย
ตั้งพี่ผมแค่เปลี่ยนชุด
โอ้โหสั่งอ่ะ เปรี้ยวไหมเนี่ย
เช้าพี่ค่อยอาบตอนเช้า
โอ้โห
พี่ปืนพี่อย่าทำอย่างนี้ดิ
ตีพี่ทำไมอ่ะ
พี่ขับแป๊บขับแป๊บเหมือนขวายจะไม่หนัก
เฮ้ย
ขอแป๊บเดียวขอแป๊บเดียว
อืม
เออ
ไม่แฟนเขานอนแล้ว
ไอ้เจ้ากูเล่นไม่ได้เลย
อะไรไม่มี
ไม่เขา
ว่ะ
หรอกครับ
พิมพ์มาว่านอนแล้วนะหรือเปล่า
มันกินไม่หยุดเลย
เห็นมันตีมึงเต็มหัวไม่แตกอะไอออนเมื่อกี้
อ่ะถ้ามีถ้ามีแฟนผมก็พร้อมมีชู้อะแบบเนี้ยอะ
ฮะ
ตอนไหน
แฟนเขานอนแล้วผมตอบแชทเอง
เมื่อกี้เนี่ย
ไม่เป็นไรถ้าถ้ามีแฟนก็พร้อมมีชู้ก็ได้
พร้อมเป็นชู้เลยเหรอ
ครับ
เช็คยังดีกว่าเช็คเติมไฟยัง
คอมคอม ยัง
เช็คแล้วใช่ใช่ของจริง
อยาก เช็คแล้วเหรอ
ใช่ก็เวลาคนแชร์ TikTok มันจะขึ้นว่าแบบแชร์ให้กับใคร
นั่นน่ะ
เออวะ
แล้วก็ฟออีกยัง
ยังเพราะผมไม่ได้ให้ของผมไป
น่ะ ยังยังไม่ได้เช็ค นี่เข้าข้างตัวเองอยู่
ชอบจัดเลยพัดอะ
อ้าว
ทรงลูกคุณหนูอะ
เนิร์ดเนี่ยชำนาญ
อืม
พวกลูกคุณนงลูกคุณหนูนี่โดนในพัดหมด
อะไรนะ
พี่ชำนาญเนี่ย
อืมแต่ยังไม่เคย
ไม่ไม่
ประสบการณ์พี่เยอะไงพี่แก่แล้วโตแล้ว
เลย
แก่แล้ว
ไง
เออพี่อายุจะสามสิบแล้วนะ
ใช่แต่ว่า แต่ว่าโดนหลอกตลอด
โอ้ย
ไม่มีหรอก